อยากจะไปให้ไกลกว่านี้ครับ แต่มันไปไม่ได้แล้วครับ มันติดแล้วครับมันติดแล้วครับเห็นไหมครับ มันไปไม่ได้แล้วครับ มันจะตกน้ำนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ยเอาเลยเด้ออย่าไปไกลเลยเด้อเดี๋ยวให้ดูข้างหลังดูข้างหลังไกลไหม มันไปไม่ได้แล้วครับ พอแล้วครับ ไปตกน้ำ ครับสวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะไปส่งงานที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ชุด2x2ราคา 40,000 บาทเป็นตู้ตัวถูก แล้วก็เสียงกลาง Ps12 ตัวยอดฮิตของเราเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานของเราในวันนี้ แล้วก็การเดินทางในวันนี้ครับผม โอเคครับ ตอนนี้ถึงที่หน้างานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูพื้นที่ในการติดตั้งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวดูวิธีการติดตั้งกัน ตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ แดดก็เพิ่งออก โอเค เดี๋ยวมาดูกัน สุดแล้ว แล้วแบบนี้แหละ มันหมื่นไม่ใช่ไหมมันหมื่นนะ มันหมื่นนะ มันได้แบบนี้นะ มันหล่มนะ พื้นที่ค่อนข้างที่จะ <laughs> เละนะครับ สงสัยโตโยต้ากับยาง BF กุลิตต้องเข้าแล้วนะครับโตโยต้านะครับกับ BF นะครับ <laughs> หมื่นหมื่นหมื่นขึ้นบ่ได้เดี๋ยวท่านนี้แล้วครับ 1 2เนี่ย คือ ในหลายคลิปนะ ที่ผมลงเซตนี้ลูกค้าจะถามว่าเอ้ยทำไมชุดนี้ไม่มี cross นะครับก็จะบอกว่า ในตัว Power Amp น่ะในเซตนี้มันจะมีฟิลเตอร์นะครับหรือมี cross ในตัวให้เราเลือกนะครับก็ถือว่าเป็นแอมป์ตัวที่คุ้มค่าในราคา 13,900นะครับ ก็ถามว่าไม่มี cross แล้วเราพ่วงกันยังไงนะครับผมก็จะเอาสัญญาณจากมิกเซอร์นะครับ เข้าที่ Channel 1นะแล้วก็พ่วงลิงก์ ของ Channel 1นะครับมาหา Channel 2มันก็จะได้กลายเป็นว่าไอ้ตัวเนี้ย ก็จะเป็นข้างซ้ายนะครับข้างก็จะเป็นข้างซ้าย1 1เป็นเบสใช่ไหมครับ1เป็นเบส2เป็นกลางนะครับ1 1เบสซ้าย2กลางซ้ายนะครับ3ก็เป็น เบสขวา4ก็เป็น กลาง ขวานะครับฝั่งนี้จะเป็นซ้ายอันนี้เป็นขวาก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับหลายคนจะเข้าใจว่าทำไมไม่มี cross นะครับแต่ว่าถามว่า EQ มีไหมก็มีอยู่ในตัวมัน นะครับในตัว Mix Tada Fancy 8แต่ถ้าเกิดเป็นตัว 3599 ก็ตอนนี้ไม่มี EQ โอเคเดี๋ยว ดูวิธีการต่อแล้วก็เดี๋ยวมา test กัน
กำแพงสูงเพียงฟ้าลีลาวดีอายความบ่ไหว
เรวตาอย่าเฝ้าทอดใจ อยากปานใดสองเฮาก้าวผ่าน
ลาคำเอ้ยแม่น้องบ่ฮักอายเลยโดนกา บุญอายบ่ถึงสองเฮาต่างกันสายแนนปันโล
อายอย่าถอยสู้ไปให้สุด น้องสิคอยอยู่ทรงแห่งใจ
อายบ่สู้เขาคนที่แม่เจ้าหมายตาเอาไว้
เอากระสร้างแม่โอ้อายแค่ทำไมก็น้องมีใจ
ปีบดักตัวนี้
ให้อายผู้เดียว
น้ำเชี่ยวโบราณว่ายาวเรือควา
น้องสิพา
ย
ลอยเลี้ยวพาดกลางฟ้าเขาเขียว
ไอสิไปบอกคนบ่เที่ยว
นี่อยู่เร็วใดสิสอกหา
จ้า ขอบคุณครับ
จนพอ กำแพงจนเกิน
ผู้สาวเอาเงินมาให้
เงินหาสองเอาอดเอาเด้ออาย
ลีลาวดีเจ้าคือหัวใจแต่บุญทางอายบ่สมเจ้าดอกโน
ขอบคุณนะคะ มีแต่
น้ำเชี่ยวโบราณว่าอย่าเอาเรือข้า
น้องสิพา
ง
ลอยเลี้ยวลงทางกำแพงสยามยังบ่เกี่ยว
ขอบพระคุณครับไม่ห่างเนาะ โอเคครับ แม่น้องไล่อายนี่
เอาได้
ลีลาบดีเจ้าคือหัวใจแต่บุญหักอายบ่สมเจ้าดอกนอ
ลีลาดีตัว มีแต่สิไป เรวัดเบิดใจเบิดฮักแล้วแม่นบ่
หากเปิดใจบ่มีหยังพอบุญอายบ่พอ สิได้เป็น ผู้เจ้า
เอาเสียบไม้เลยค่ะ เอาเสียบไม้เลยค่ะ
ดึงเดือน เดือน บ่แจ้ง บ่มีแสงที่สว่าง มืดคือทางหักอาย ในใจเจ้า
เช็ค
สอง
เช็ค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  one two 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 hello hello check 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 hello hello A A 3 4 5 5 5 6 7 8 9 0 hello check check อ๋อ อ๋อ อ๋อสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับ1 2 3 4 5 5 6 7 8 9 0เช็ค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  โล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 ฮอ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  ฮอฮอฮอสวัสดีครับ ครับเลาะติดข้องครับคุณหมอ ไอ้มองในสวน กกกล้วยนี่คือทีก็เจ้า อ๋อ ฟาร์มปลาป่ะครับนี่ยังไง โอ้เขาต้องขวบเขาเข้าไปสีเดียวมาเถอะ <laughs> ครับ ชุด ใส่ครับ เบส2หน่วยกลาง2หน่วยนะครับหลักการก็คือจากมิกมาหา power นะครับแล้วก็ไปหาตู้มีสมิชุดนี้บ่มีอย่างไรแต่ว่าสายอาจจะงงๆนิดนึงเดี๋ยวผมอธิบายให้ ไมค์ก็มาเข้ามิกนะครับไมค์มาเข้ามิก มิกมาเข้า power amp power amp ก็ไปตู้มีสมิ หลักการซ้ายอันนี้คือสี่ ขวาที่นี่ไม่ได้เป็นทั้งสี่ครับหนึ่งมันจะมีเห็นป่ะครับมีหนึ่งมีสอง มีสามมีสี่ ให้มันถูกต้อง ที่นี่ ปลั๊กตัวนี้ห้าม หักขากาวถิ่มโดยเด็ดขาดนะครับ ห้ามหักเลยเพราะว่ามันจะเป็นตัวบังคับทิศทาง ว่าไล่หรือในตอนมันถือบ่ถือ ห้ามหักเลยครับ ห้ามบอกน้องเขาห้ามหักเลยล่ะไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ คือกันครับ เลข6เป็นตัวมีไฟ เสียบเข้าไป ครับ เรียบร้อย เครื่องก็พร้อมที่จะเปิดแล้วบัดนี้ ที่นี่อีคอยสีแห้งเลยเช็คทดสอบ เอฟเฟกต์นี่คิดยังบอกอย่าบอกยังว่าถึงเอาตรงกลางมาก่อน สีคอยสีแห้งกันอยู่ตรงนี้ของแต่ละช่องอยู่ตรงนี้ก็ได้ ทดสอบสวัสดีครับ ครับประมาณนี้ครับ หลักๆกัน ประมาณนี้เนาะต่อสายเรียบร้อย ครับแล้วก็ เปิด ความดังสูงสุดก็อย่าเกินสี ครับสวัสดีครับอาจารย์โจ้พอได้วนนะครับวันนี้อยู่ที่บ้านลาดนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามวันนี้ส่งงานชุด2x2 ชุดประหยัดราคาบอกไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูว่าในเซตนี้มีอะไรกันบ้างนะครับมาเลยครับครับสำหรับในเซตนี้ 2x2 ราคาประหยัดนะครับเซตนี้ประกอบไปด้วย Tada มิกเซอร์เป็นตัว Tada Fancy 8นะครับเฉพาะมิกเซอร์ก็อยู่ที่2,650 บาทนะครับสนใจติดต่อได้นะครับแล้วก็ไมลอยโปรพัทนะครับมี Power Amp นะครับเป็นตัว HA 4800ตัวนี้ เฉพาะ Power อยู่ที่ 13,900 นะครับเดี๋ยวไปดูที่ตู้ลำโพงกันครับผม สำหรับตู้ลำโพงนะครับสำหรับตู้ลำโพงก็จะเป็นตัว Pongpitak นะครับ Pongpitak แผ่นดินไหว ตัวประหยัดนะครับตัวนี้ใส่ดอก Tada TD18 1 800 วัตต์นะครับเป็นตัว 800 วัตต์ตู้เปล่าอยู่ใบละ 2,750 ตู้พร้อมใช้อยู่ใบละ 5,650 บาทนะครับตู้จะเป็นไม้อัดตาลานานะครับตะแกรง จะเป็นตะแกรงตัดนะครับหูจับจะเป็นหูจับแบบเราเตอร์นะครับจะเป็นแบบเราเตอร์ แต่ไม่เป็นขอบเหล็กนะครับจะเป็นขอบเหล็ก ทีนี้สำหรับตู้เสียงกลางจะเป็นตัว Pongpitak Ps12 นะครับ Pongpitak Ps12 ตัวนี้จะอยู่ราคาใบละ Ps12 จะอยู่ใบละ 3,500 บาทนะครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับก็ใช้วัสดุที่ค่อนข้างจะเกรดดีนะครับก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเกรดต่ำนะครับคุณภาพเสียงก็ตามราคาเนาะในเซตนี้อยู่ที่ เดี๋ยวจะบอก <laughs> พูดไม่ได้แอบแม่ซื้อนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับใครรู้ ไอ้ที่อยู่ทางล่างใครรู้ราคาก็โอเคเดี๋ยวดูไว้ พูดไม่ได้นะครับเอาฮาวันนี้ฮาครับเอามากดไลค์กดแชร์ด้วยเอา ครับสวัสดีครับส่งงานพี่ส่งงาน
ครับผม
มาฟังน้ำกันเป็นแต่ฟังวะดิ
FC ครับ FC
ครับขอบคุณครับกำลังไล่สดอยู่พี่มาฟังด้วยกัน เดี๋ยวเรามาลองฟัง sound ที่เป็นเพลงพอใช้ Audio ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาเป็นที่ Audio Test โอเคไปฟังกันเลยครับ
1,000 กิโล จากกทม มีตำนานกล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาวรูปงามนามหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมันคง เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนน้องคนนี้ มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นางก็จะคอย ลา เราต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี ที่อยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานว่า ว่า นั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนน้องคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา พระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลา เราต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ ตรงนี้ อยู่เป็นตำนาน ว่า
กลับแล้วกลับแล้ว FC กลับแล้ว
ว่า ฉันนั่งรอเธอ อยู่ตรงนี้นานแสนนานว่า
อยากจะไปให้ไกลกว่านี้ครับ แต่มันไปไม่ได้แล้วครับ มันติดแล้วครับมันติดแล้วครับเห็นไหมครับ มันไปไม่ได้แล้วครับ มันจะตกน้ำนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ยเอาเลยเด้ออย่าไปไกลเลยเด้อเดี๋ยวให้ดูข้างหลังดูข้างหลังไกลไหม มันไปไม่ได้แล้วครับ พอแล้วครับ ไปตกน้ำ <laughs> ไปไม่ได้แล้วพอแล้ว ไปไม่ได้แล้วครับ ไปไม่ได้แล้ว อย่า พูดเหมือนไปไม่ได้แล้วครับ ไปไม่ได้แล้วน้ำน้ำน้ำครับ น้ำมิลลี่ครับน้ำครับน้ำโอ้ย หาเจ้าเวียกให้กู FC ก็ได้ไป
แม่เป็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นบังเอิญได้พอตั้งตาจ้องประสานเจ้าอยู่บ้านเก็บกินแต่ไหนเจ้าอยู่บ้านเก็บกินแต่ไหนแก้มคือขาวคือนวลขาดแกงที่น้องใจใส่ห้องยังเป็นพวกกันกายใจใส่ห้องยังเป็นพวกกันกายขันบุญลายที่เป็น
เดินฟังกัน
อันนี้ไม่ได้สร้างภาพนะครับ ไป ว่าหัน เมื่อกี้เดินว่าหันเนี่ยยางไป เดินไปตรงต้นยูคาเมื่อกี้จะไปเดินให้ดูว่า มันสุดแล้วจริงๆ มันไปไม่ได้ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยว มาสัมภาษณ์เจ้าของเครื่องนิดนึง เป็นพี่ชายไม่บ้ายเป็นพี่ชาย
ครับผม
เป็นพี่ชายของเจ้าของเครื่องเนาะ
แม่นแม่น
ฟังเสียงเราเป็นอย่างไรนะครับ
อู้ดังดีครับดังดี
ดังดีเนาะ
ดังดีดังดีม่วนครับดังม่วน
เคยเบิ่งอยู่ใน YouTube เนาะ
เคยอยู่ครับเคยอยู่ครับ
เคยเบิ่งนะ ติดตามจากเคยติดตามอยู่เนาะ
ครับ ครับน้องชายเป็นผู้แท็กมาหาครับ
เสียง อ๋อเสียงโอเคเนาะ
ครับครับ
ถามมากับราคาเดี๋ยวผม
แต่ผมดูอยู่
เออ <laughs> บอกว่าไดเดอแม่เรารู้ <laughs> โอเค ถือว่าคุ้มค่าป่ะครับ
โอ้คุ้มค่าครับคุ้มค่า
คุ้มค่าเนาะโอเคยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ก็เซตนี้ราคาเดี๋ยวบอกในเฟซเอ้ยเดี๋ยวบอกในคลิปอีกทีนะครับเบส2กลาง2นะครับ ราคาก็ตามว่าเนาะ โอเค ขอบคุณในการรับชมนะครับ ก็ยืนยันอีกหนึ่งเสียง ขอบคุณ ด้วยแล้วกัน โอเค ขอบคุณทุกการรับชม <laughs> วันนี้มันเป็นกระตุกกระตักไงไม่รู้ โอเคครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ สนใจก็ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทร 0844008227 นะครับ Facebook พงษ์พิทักษ์กล่อมใจทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ Line ID Pongpitak 101 PONGPITAK 101 แล้วก็ YouTube นะครับ Pongpitak EVO Channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ